โอเคก็ต้องขออนุญาตครับสวัสดีคนที่ได้หาจะดูออกซิเจนกับบาดาออกไซด์กันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันกับผมเวลาอาร์ตุกเด็กเช่นเคยซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันกับแบบอนิเมะอะไรวะน้อง
Anime Adventure ครับผม
ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ได้นะ <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรน้องซึ่งวันนี้วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาสุ่มตัวใหม่ด้านหลังเราและไปลุ้นกัน
ตัวอะไรระดับ mythic ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่ทำไมต้องทำเสียงกันได้
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> โอเคซึ่งวันนี้เราก็จะมาสุ่มตัวใหม่นั่นเองครับเป็นตัวที่อยู่หน้าปกของ map ตอนนี้เป็นตัวระดับ mythic นะครับผมนะซึ่งตอนนี้ผมมี gem อยู่ทั้งหมด ห้าพัน gem แล้วก็มี boost ด้วยนะนี่ lucky เออผมก็เปิดไปเลยสามสิบนาทีเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปสุ่มเลยไหมน้อง น้องบ้อง
ไปเลย
โอเค let's go bye
เย้
โอเคครั้งแรกเริ่มไปเลยดีกว่า ไอ้เหี้ยโคตรลุ้นอ่ะ ไอ้เหี้ยเบจิต้า เฮ้ยบูมามาไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยตัวที่สองบูมามา เฮ้ย epic มา
เนี่ยกูบอกแล้วมังกรพี่กูนี่โชคดีกว่ามึงอะเปิดรอบที่สองได้บูมา
rare มาว่ะน้องเฮ้ยไอ้เหี้ย legend มาอีกแล้ว
ดิ
legend สองตัวแล้ว
ฮะ
epic มา rare มา epic มาไอ้เหี้ยหมดแล้วไอ้เหี้ยไปต่อยาวๆครับผม เชี่ย rare epic rare rare epic epic rare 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 ไอ้เหี้ยได้แต่ rare กับ epic ไอ้เหี้ยเราเราที่สามเราสาม epic มา rare ไอ้เหี้ย legend มาอีกแล้วสามตัว rare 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 epic มา rare มา รอบที่สี่ไอ้เหี้ย rare epic rare อุ้ยได้ buff อะไรไปด้วยเมื่อกี้ไม่รู้ rare epic มา epic มา rare มา epic มา epic มาอุ้ยโอ้ไอ้เหี้ยได้ได้ได้แท่งคริสตัลไอ้เหี้ยตกใจหมดได้ได้ได้แท่งคริสตัล ไปรอบต่อไปรอบที่เท่าไหร่รอบรอบที่ห้าแล้วหรือเปล่า rare มา epic มา rare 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 แล้วก็ rare แล้วก็ rare rare อีก rare อีกไอ้เชี่ย เหี้ยน้องจะได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
rare rare epic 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 ไอ้เหี้ย epic มึงอย่าออกเยอะดิ rare
ผมมิติ
rare rare ไอ้เหี้ยแท่งมิด เอาแท่งคริสตัลมาอีกแล้วไปต่อครับอีกสี่รอบ
ไม่ได้เลย
rare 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 เอ้ย epic rare epic rare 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 epic epic เชี่ย
ออกยากจริง ศูนย์จุดยี่ห้า
เออ แล แล legend มาอีกแล้ว อุ้ยได้อะไรไม่รู้อ่ะได้แต่อะไรไม่รู้ตัวแรช่างมันแล้วกันเราไม่ได้ใช้แล้ว epic มา epic มาโอ้โหจะมาอะไรขนาดนั้นครับพี่ ผมขอเลยไอ้เหี้ย คลังเต็มแป๊บนึงผมขอขายก่อนขายตัวที่ไม่ได้ใช้กันแป๊บนึงขาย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  sell sell โอเค sell ไป sell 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 อ่ะ สักประมาณนี้น่าจะได้โอเค เฮ้ยตอนนี้ตั๋วมันขายด้วย เดี๋ยวซื้อโอเค มาได้ตั๋วมาละ เปิดไปด้วยตั๋ว โอ้โหแรมา ขอล่า mythic มาเถอะหมดตัวแล้วจริงๆแล แล epic rare epic rare มาอะไรไม่รู้ไม่ได้ใช้ rare แล้วก็ rare แล้วก็ rare ไอเชี่ยรอบสุดท้ายน้องขอกำลังใจหน่อยดิ
สู้ ๆ
<laughs> ยังมีกำลังใจมากเลยอะ โอเค เริ่ม รอบสุดท้ายแล้ว ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หก ตัวที่เจ็ดไอ้เหี้ยบูมามา แปด เก้าไอ้เหี้ยตัวสุดท้าย ไอ้เหี้ย
ไม่ออก เพชรหมด
เอ้ยเหลืออีกครั้งนึง เรียบร้อย ผลประกอบการของเราคือ
ครับหมด
โคตรเกลือ
ครับ เพชรหมด หมดคอนเทนต์เรียบร้อย
เรียบร้อยเป็นบทหมดคอนเทนต์ <laughs> ซึ่งในในอัปเดตเนี่ยนะผมมองว่าไม่ต้องไปสุ่มหรอกตัว mythic อะไปสุ่มเอาอะไรอะลูลูเคียสใช่ไหมลูเคียลูลูหรือว่าลูเคีย
ลูเกีย
เออลูเคียไอตัวผู้หญิงใช่ไหม ชื่อชื่อมันอะ
ใช่ ๆ
เออใช่ไปสุ่มเอาตัวนั้นดีกว่าครับมันเป็นตัวที่ meta แน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นโคลน ไม่ใช่โคลนเนี่ยมันเป็นแบบ O O L E ทั้งวงอะเออ L E ทั้งวงซึ่งผมมองว่าไปสุ่มตัวนั้นดีกว่าครับใช่ แต่เหตุผลที่ผมอยากได้ตัวนี้ก็คืออยากได้มา อีโวนั่นเองเพราะว่า damage ค่อนข้างที่จะเยอะเอาเรื่องนะใช่แล้วผมก็รู้สึกว่า มันเท่อะเอออยากได้อะมันเท่แต่ก็อย่างที่เห็นครับผลประกอบการก็กลายเป็นว่า เป็นยังไงอะ
เกลือ
<laughs> ไอ้เหี้ยเกียร์มาน้องน้องบ้อง
ครับ
หลังจากนี้ทำไงอะ
ก็เก็บเพชร เก็บเพชร ฟาร์ม แล้วก็สุ่ม
แล้วก็เกียร์
ใช่
แล้วก็เลิกเล่นไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ให้สุ่มได้ตัวอะไรบ้างในอัปเดตนี้แล้วก็ เป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมบอกกันด้วยสำหรับไลน์นี้ก็ บอกลาเขาดูหน่อยน้องบ้อง
บ๊ายบายครับวัยรุ่น
<laughs> บ๊ายบาย